การสร้างสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า คือคำที่จะเป็นรากฐานทางความคิดขับเคลื่อนสังคมไทย และสังคมโลกในยุควิถีใหม่ ตลอดเวลาในการจัดงานมหกรรมด้านการพัฒนาความยั่งยืน 2022 ตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม 2565 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ที่มีแนวคิดพอเพียงยั่งยืน งานนี้นับเป็นการรวมพลังครั้งสำคัญขององค์กรชั้นนำของไทย และถือเป็นกิจกรรมด้านความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน โดยตลอด 7 วันที่ผ่านมา มี 50 องค์กร 100 วิทยากร 200 เครือข่ายธุรกิจ คอยสลับหมุนเวียนมาสร้างการรับรู้ และสร้างความเข้าใจความสำคัญของการดำเนินธุรกิจและกิจการยุคใหม่ โดยนางสาวดุจเดือนหามวงศ์หัวหน้าอาวุโสแผนกวิจัยอุตสาหกรรมและกลยุทธ์สถาบันอาหาร อุตสาหกรรมพัฒนามูลนิธิกล่าวว่า การผลักดันเรื่องความยั่งยืนในอุตสาหกรรมอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ จึงผลักดันวิสาหกิจชุมชนให้แปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้าเพื่อสร้างมูลค่าให้ชุมชนได้
ผลิตภัณฑ์ไซรัปกล้วยน้ำว้านะคะ ซึ่งทำให้ยั่งยืนได้ไงก็คือว่าเราใช้ในส่วนของตัวกล้วยน้ำว้าค่ะ แทนที่กล้วยน้ำว้ามันสุกงอมมันจะเน่าเสียทิ้งเป็นขยะอาหาร เราก็นำตัวเอนไซม์ค่ะ2ตัวจากการคิดค้นจากทางนักวิจัยเราอะค่ะ ก็คือเข้ามาย่อยสลายในส่วนของเนื้อกล้วยน้ำว้าที่มันสุกงอมแบบจะเน่าเสียค่ะ ออกมาเป็นไซรัปกล้วยน้ำว้า มันก็เกิดเป็นตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มของตัวสินค้ากล้วยน้ำว้าค่ะ ตรงนี้มันก็ทำให้เกิดความยั่งยืน
ทั้งนี้ งานมหกรรมด้านการพัฒนาความยั่งยืน ได้สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือในระดับองค์กร ที่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น รวมทั้งสร้างแรงบันดาลใจให้แก่คนรุ่นใหม่ ได้คิดสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหาเมือง เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในสังคมต่อไป รัชตะ สุขสุภชัย รายงาน